อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้าวันใหม่นี้นะคะ เราก็เริ่มต้นตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะคะ ด้วยการเข้าไปรับประทานอาหารนะคะ อาหารเช้านะคะ ใน ห้องจัดเลี้ยงของโรงแรมนะคะ อาหารของที่นี่นะคะ เป็นอาหารพื้นเมืองนะคะ แล้วก็เป็นแบบมี international ด้วยนะคะ แล้วก็มีผลไม้ที่สดนะคะ แล้วก็รสชาติดีมากเลยค่ะ ประเทศนี้นะคะ อุดมสมบูรณ์มากนะคะ แต่ละภูมิภาคนะคะ ทั้งเจ็ดภูมิภาคเนี่ย จะมีพืชผลธัญญาหารที่แตกต่างกันนะคะ โดยเฉพาะชีสเนี่ยจะแตกต่างกันมากนะคะ ห้องอาหารที่เราเข้าไปรับประทานนะคะ ก็เป็นห้องอาหารที่หรูหรามากนะคะ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วเราก็ ออกมาที่หน้าโรงแรมนะคะ รถบัสจอดรออยู่นะคะ เราก็ พร้อมที่จะเดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์อาตาเติร์กค่ะ ด้านหน้าโรงแรมก็จะมีต้นเมเปิลนะคะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ก็สีสันสวยงามมากนะคะ ค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ พระอาทิตย์
Okay.
นะคะ สีเหลืองทอง เลยนะคะ
Today we have a tight program.
อากาศก็
After Ankara, we're going to travel to Cappadocia about four hours.
เริ่มอุ่นขึ้นนะคะ ค่ะ เราเดินทางไปนะคะ เอ่อ เข้าไปในตัวเมืองหลวงนะคะ อังการาเป็นเมืองหลวงนะคะ ก็มีความทันสมัยเหมือนเมืองหลวง แล้วก็เมือง เอ่อ ที่ทันสมัยของยุโรปทั่วไปนะคะ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ สะอาดมากนะคะ ตอนนี้เรามาถึง เอ่อ บริเวณด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์นะคะ ตรงนี้เป็นทางเดินที่จะนำไปสู่พิพิธภัณฑ์อาตาเติร์กนะคะ ด้านหน้าก็จะมีจุดที่เราจะต้องไปเข้าแถวรอนะคะ นี่เราเข้ามาแล้วนะคะ ผ่านด่านตรวจนะคะ ตรวจเข้มเลยนะคะ เราเอ่อ พกพากระเป๋าใบเล็กๆไปนะคะ ตรงนี้เป็นด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์นะคะ มีรูปภาพของนายพลอาตาเติร์กนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่จากด้านเป็นวิวจากด้านนอกนะคะ จะเห็นพิพิธภัณฑ์ด้านในนะคะ เป็นตึกสูงใหญ่นะคะ แล้วก็ล้อมรอบด้วยสวนต้นไม้นะคะ นี่เราเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะคะ ตึกใหญ่มากแล้วก็เป็นลานกว้างเลยนะคะ แล้วก็มี ธงชาติของ ประเทศตุรกีนะคะ ตรงนี้เป็น ค่ะ ลานกว้างเลยนะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยเยี่ยมนะคะ เข้มงวดมากนะคะ ค่ะ ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าใหญ่มากนะคะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของ
อากาศหนาวนะคะ อากาศหนาวสังเกตจากเสื้อผ้าที่ ที่ผู้คนที่ไปเที่ยวก็สวมเสื้อผ้ากันหนาวกันเต็มที่นะคะ อันนี้เป็นภายในแล้วนะคะ ทุกอย่างใหญ่โตหมดเลยนะคะ อนุสรณ์อาตาเติร์กนี่นะคะเอ่อ เป็นอนุสรณ์สถานและเป็นสุสานของมุสตาฟาเคมาลอาตาเติร์กนะคะ ซึ่งเป็นผู้นำในสงครามกู้อิสรภาพของตุรกี หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้ง แล้วก็เป็นประธานาธิบดีคนแรกของสาธารณรัฐตุรกีด้วยนะคะ อนุสรณ์สถานนี้นะคะ ก็ออกแบบโดยสถาปนิกชาวตุรกี แล้วก็สร้างขึ้นใน ระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ตามที่ไกด์เล่าให้ฟังนะคะ เติร์กเนี่ยมาจากไหนนะคะ เติร์กนี่สันนิษฐานว่าเป็นชนชาติที่ใกล้ๆกับมองโกลแล้วก็จีนนะคะ ในสมัยราชวงศ์ฮั่นนะคะ พวกนี้ก็เป็นพวกที่เร่ร่อนอยู่ในทะเลทรายนะคะ แล้วก็ช่วงก่อนศตวรรษที่ สิบเอ็ด นะคะ ก็อพยพเข้ามาอยู่ที่เอเชียนี้ค่ะ เมื่อเติร์กเข้ามาอยู่ในเขตอนาโตเลียนะคะ ก็กระจายไปทั่วนะคะ
This is Salt Lake.
แล้ว ก็แบ่งเป็นสองเผ่านะคะ เผ่าแรกเนี่ย
The second largest.
เข้ามาทางตะวันออกของอนาโตเลีย แล้วก็มาตั้งถิ่นฐานที่เซนชุกนะคะ แล้วก็ ค่อยๆล่มสลายไปนะคะ แล้วก็อีกพวกหนึ่งนะคะ เข้ามาในศตวรรษที่ สิบสาม นะ คะ
Salt Lake นี่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศ
เป็นออตโตมันนะคะ ก็เข้ามาที่อนาโตเลียนะคะ สมัยนั้นโรมันเนี่ยครอบครองอยู่แล้วก็เริ่มอ่อนแอแล้วนะคะ ค่ะนี่ระหว่างทางนะคะ เราก็พักรับประทานอาหารก่อนนะคะ เป็น ปลาแล้วก็ข้าวนะคะ ค่ะ ระหว่างทางนี้เราก็ ไกด์พาเรานะคะไปชมนครใต้ดินนะคะ ที่เรียกว่า Underground City ค่ะ เอ่อ Underground City นี่นะคะเป็นที่หลบซ่อนจากการรุกรานของข้าศึกนะคะ แล้วก็ภายในนะคะก็มีระบบระบายอากาศ แล้วก็เราก็ได้เห็นสภาพวิถีชีวิตความเป็นอยู่ใต้ดินนะคะ เห็นไหมคะ มหัศจรรย์มากเลยนะคะ นครใต้ดินนี่อยู่ลึกลงไปมากนะคะ อันนี้ แสงแดดลอดเข้ามานะคะ นี่คือภายในของนครใต้ดินนะคะ จากนั้นเราก็เดินทางกันต่อค่ะ เราเดินทางไป เมืองคอนยานะคะ ซึ่งเคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรเซลจุก ในช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปด นะคะ ค่ะ เราจะไปที่พิพิธภัณฑ์เมฟลานา หรือสำนักลมวนนะคะ ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อย สามสิบเอ็ด โดย เมฟลานาเจลาเล็กดินรูบีนะคะ ซึ่งมีความเชื่อกันว่าชายคนนี้เป็นผู้วิเศษของศาสนาอิสลามนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ชักชวนคนที่นับถือศาสนาคริสต์ให้เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามค่ะ โดยมีพื้นฐานอยู่บนความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันนะคะ นี่คือภายในนะคะ ก็จะมีผู้เลื่อมใสศรัทธาในศาสนานะคะ ก็จะมาที่นี่กันนะคะ ก่อนจะเข้าไปข้างในนะคะ เราก็จะต้องถอดรองเท้านะคะ แล้วก็สวมถุงที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ แล้วก็จะต้องคลุมศีรษะด้วยนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ข้างในจะแน่นมากนะคะ ผู้คนจะหลั่งไหลมาจากทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะคนที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งค่ะ
ทุกที่เลยนะครับ สามารถเจาะเข้าไปอยู่ได้นะครับอ่าตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ เพราะฉะนั้นที่เราจะไปนี่ก็เป็นโบสถ์ถ้ำนะครับ เป็นที่ที่เขาเข้าไปหลบซ่อนนะครับ คนผ่านไปผ่านมาก็ไม่รู้ว่าจริงๆ ข้างในเป็นโบสถ์นะครับ บอลลูนพวกนี้นะครับ เป็นบอลลูนไฟพิเศษนะครับ เพราะว่าบางคนนักท่องเที่ยวอาจจะมาไม่ทันนะครับ ขึ้นบอลลูนช่วงเช้าไม่ได้ ก็จองเป็นช่วงบ่าย แต่แน่นอนว่าบอลลูนส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ของที่นี่เนี่ยจะขึ้นตอนเช้านะครับ แล้วมันสวยกว่าด้วยนะครับ ก็อันนี้เราก็ภาวนานะครับ <laughs> ว่าพรุ่งนี้เราจะโชคดีได้ขึ้นบอลลูนนะครับเมื่อเช้าขึ้นไม่ได้ แต่บ่ายนี้ขึ้นได้แล้วนะครับ
Balloon is the best way see the beautiful of beauty of Cappadocia. Actually, balloon is the best way to see it. Uh, that's why I always tell my people, if you're lucky, you can see Cappadocia from the balloon, because only the lucky people can fly with the balloon. For example, those people right now who's flying, they are really lucky because they see the beautiful Cappadocia from the sky. People, sometimes they come to Turkey only for balloon. They only stay two nights in Cappadocia in Turkey to make balloon, to go with the balloon. But sometimes they are unlucky for that two days, balloons are not flying and they can they cannot fly and they go back without flight. So that's why this is your only chance. Tomorrow morning will be your only chance to have balloon. And if you're lucky, you're going to fly tomorrow morning. By the way, the, the mountain over there, Mount Erciyes, the second highest mount of Turkey.
ที่เห็นไกลๆทางขวามือนั้นภูเขาอาซีเอสนะครับ สูงเป็นอันดับสองของตุรกีนะครับ ถ้าพรุ่งนี้เรามีโชคเราก็คงได้ขึ้นบอลลูนกันนะครับ แล้วก็มันสวยมากนะครับ ถ้าถ่ายรูปแล้วก็มองคาปาโดเกียจากบนบอลลูน นะครับ มี จริงๆบอลลูนนี่ก็ดังเป็นเป็นไฮไลท์อันหนึ่งที่ดังแต่เป็น option tour นะครับ ไม่ได้อยู่ในโปรแกรมบังคับ เพราะไม่ต้องจ่ายเพิ่มตั้งคนละ สองร้อย ยู เอส นะครับ แต่ว่ารับรองว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มค่าจริงๆแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจองแล้วจะขึ้นได้นะครับ ต้องมีโชคนะครับ ข้างบนมันจะสวยมาก แล้วก็ดีกับการถ่ายรูปด้วยนะครับ ทั้งวิวทั้งบอลลูนที่ขึ้นพร้อมๆกันเป็นนับร้อยลูกเนี่ยสวยงามมากนะครับ
This is a town called Göreme in front of us. We are going to the Göreme Open Air Museum. In Open Air Museum, we guides are not allowed to speak. So we will show you the orientation and we will give you free time and you will discover yourself. But I will tell you some things about the church inside the Open Air Museum. For example, the first one will be Saint Basil. Saint Basil was a soldier in the Roman army and he wanted to be Christian, but his generals and his friends was totally against it. So after he died, people who live in the area, the Christians, they knew he wanted to be Christian, so they give his they gave his name to one of the church and they make him a saint. So we call him Saint Basil. Basil was a soldier in the Roman army.
เดี๋ยวในโบสถ์เนี่ยเขาไม่ให้บรรยายนะครับ เดี๋ยวเข้าไปจะรู้นะครับ โบสถ์เล็กๆ ถ้าขืนไปบรรยายนั้นก็กรุ๊ปอื่นไม่ต้องเข้า คนอื่นไม่ต้องเข้านะครับ เล็กๆมากนะครับ เป็นโบสถ์ยุคแรกของพวกคริสเตียนนะครับ ที่ใช้หลบซ่อน เดี๋ยวจะไปให้ข้อมูลข้างในนะครับ หมายความว่าก่อนที่จะเข้าไปดูในโบสถ์ถ้ำนะครับ แล้วก็จะปล่อยฟรีทุกท่านได้เข้าไปดูได้ถ่ายรูปได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โบสถ์เด่นๆที่นั่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโบสถ์เซนต์เบอร์ซิลนะครับ เซนต์เบอร์ซิลเป็นใครเดิมเป็นทหารโรมันนะครับ พวกโรมันไม่ได้เป็นคริสต์อยู่แล้วนะครับแต่ตอนหลังเขาก็กลับใจมาเชื่อพระเยซูนะครับ หันมาเชื่อพระเยซูนะครับ แล้วก็เป็นผู้หนึ่งในผู้ก่อตั้งที่นี่ด้วยนะครับ ภายหลังเขาเสียชีวิตไปนะครับ คนที่นี่ก็เลยสร้างโบสถ์หนึ่ง แล้วก็ให้ชื่อว่าโบสถ์เซนต์เบอร์ซิล อุทิศให้กับเขานะครับ เป็นนักบุญไปเลยนะครับ
Get ready, please. Get ready.
เตรียมพร้อมนะครับ เดี๋ยวจะ ลงรถจะแค่ drop เรานะครับ แล้วรถจะไปจอดในจุดที่จอดนะครับ
Apple Church, one of them will be Apple Church. People say they call it Apple Church because it looks like apple from the balloon or there is an apple tree next to it. No, because in the frescoes or in the wall paintings in the church, you will see the saints holding something. They're holding the apple of Eden. So that's why the name is Apple Church.
อีกโบสถ์หนึ่งชื่อโบสถ์แอปเปิลนะครับ ตอนคนเติร์กมาเจอเขาไม่รู้เรื่องไบเบิลนะครับ ไม่รู้เรื่องในพระคัมภีร์ เขาเห็นว่า หน้าโบสถ์มีต้นแอปเปิลนะครับ แล้วก็ในโบสถ์เนี่ยมีเหมือน ทูตสวรรค์ถืออะไรกลมๆบางอย่างนะครับ คล้ายๆแอปเปิลนะครับ เขาก็เลยเรียกง่ายๆเลยว่าเป็นโบสถ์โบสถ์แอปเปิลนะครับ
The other church is Saint Barbara Church. Barbara wanted to be Christian, but her father was against it. When she told her father that she wants to be Christian, her father started to beat her. He beat her till she died. But before she died, she said, "Papa, you will be punished." And right after she died, a lightning from the sky struck the Papa, and both of them died over there. And they gave her name, one of the churches over there, Church of Saint Barbara.
อ่าอีกโบสถ์หนึ่งนะครับน่าสนใจก็คือโบสถ์เซนต์บาบาร่านะครับเพราะบาบาร่านี่เมื่อก่อนก็ไม่ใช่เป็นคริสต์เหมือนกันนะครับครอบครัวเอ่อนับถืออย่างอื่น แล้วก็พอเขามาเป็นคริสต์เขาก็ถูกพ่อเขาทำร้ายนะครับทารุณกรรมจนในที่สุดเสียชีวิตก่อนตายเขาก็บอกว่าเออคุณได้ลงโทษฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หลังจากเขาตายก็เหมือนกับมีแสงบนท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นนิมิตเป็นอะไรที่เป็นเอ่อปาฏิหาริย์ของทางคริสต์นะครับ เขาเลยสร้างโบสถ์เนี้ยแล้วอุทิศโบสถ์นี้เหมือนกันนะครับให้ชื่อว่าโบสถ์เซนต์บาบาร่าหรือว่านักบุญบาบาร่านะ
No backpack, no backpack.
ไม่ backpack เหมือนกันนะครับจะต้องเดี๋ยวนี้ทุกที่เข้มงวดมากนะครับจะต้องผ่านสแกนผ่านเอ็กซเรย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เป็นกระเป๋าใบเล็กๆไปนะครับเอากล้องเอาสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ติดตัวไปเท่านั้นนะครับไม่เอาเป้ใหญ่ๆไม่เอานะครับ
Okay, let's go.
เราเดินทางมาถึงเมืองเกเรเม่นะคะ เราก็ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งนะคะ ก็เป็นศูนย์กลางของศาสนาคริสต์ในช่วงคริสตศักราชที่เก้านะคะ เอ่อ ก็เป็นความคิดของชาวคริสต์นะคะ ที่ต้องการเผยแพร่ศาสนานะคะ มีการขุดถ้ำเป็นจำนวนมากเพื่อสร้างโบสถ์ แล้วก็เป็นการป้องกันการรุกรานจากชนเผ่าลัทธิอื่นที่ไม่เห็นด้วยกับศาสนาคริสต์ค่ะ ค่ะที่นี่นะคะก็ยังมีของพื้นเมืองของเก่าๆของ ประเทศนี้ให้เราได้ชมกันนะคะนี่คือบอลลูนนะคะ ถ้าหากว่าโชคดีเราก็จะได้ไปขึ้นบอลลูนกันนะคะ สวยงามมากค่ะ รูปร่างจะแปลกนะคะ แปลกตานะคะ ที่นี่ยังเชื่อว่านะคะ มีความเชื่อว่า มนุษย์ต่างดาวหรือ อี ที เนี่ยมาเยือนที่นี่ด้วยนะคะ น่าเสียดายที่เราไม่ได้ไปตรงจุดที่มีรูปปั้นที่เป็นมนุษย์ต่างดาวนะคะ บริเวณแถวนี้ก็เคยใช้เป็นฉากถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูดด้วยนะคะ วิวสวยมากค่ะ อากาศก็จะแห้งๆนะคะ แต่ว่ามีความหนาวนะคะ นี่ประตูทางเข้าที่พักนะคะ มีจุดชมวิวให้ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วนะคะ ประเทศตุรกีนี่กว้างใหญ่มากนะคะ จากตะวันออกไปตะวันตกเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะคะ จากทิศเหนือไปทิศใต้ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ มีพื้นที่ เจ็ดแสน ตารางกิโลเมตรค่ะ เขตที่เป็นอนาโตเลียเนี่ยนะคะ ที่เป็นส่วนของเอเชียเนี่ยมีถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อยู่ในยุโรปเพียง สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในโรงงานเซรามิกนะคะ ที่อาวานอสวิลเลจนะคะ หมู่บ้านอาวานอสนะคะ ก็เป็น เซรามิก ที่สวยงามนะคะ แล้วก็มีคุณภาพของตุรกีค่ะ ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็ไปที่โรงงานทอพรมค่ะ แล้วก็ได้ชมกระบวนการผลิตพรมนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ พรมดีๆของตุรกีเนี่ยนะคะ มีคุณภาพแล้วก็ราคาแพงมาก แต่ว่าที่นี่เราก็ เขาขายให้ในราคาโรงงานนะคะ ระหว่างที่ชมพรมสวยๆนะคะ เขาก็มีชามาเสิร์ฟให้เราจิบไปด้วยนะคะ ก็เป็นชาที่หอมแล้วก็ เป็นชาคุณภาพของตุรกีค่ะ คนที่สนใจก็ซื้อ ติดมือกลับบ้านไปนะคะ ถ้าเป็นผืนใหญ่มากๆ เขาก็มีบริการส่งให้ถึงประเทศเลยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นอาหารพื้นเมืองของตุรกีนะคะ วัตถุดิบที่นำมาประกอบอาหารก็เป็นของดีหมดเลยนะคะ เพราะว่าประเทศนี้อุดมสมบูรณ์มากค่ะ ทริปนี้นี่นะคะเราเดินทางเป็นวงกลมนะคะจาก อิสตันบูลไปอังการานะคะไปคาโปดาเชียนะคะปามุคคาเลนะคะแล้วก็กลับไปที่อิสตันบูลนะคะเป็นระยะทางถึง สามพันห้าร้อย กิโลเมตรค่ะ เรามาถึงโรงแรมตอนค่ำนะคะไกด์พาไปดูระบำพื้นเมืองที่สวยงามนะคะขึ้นชื่อมากของตุรกีค่ะแล้วก็ พวกเราก็ได้มีโอกาสออกไปยืดเส้นยืดสายนะคะด้วยนะคะแล้วก็ กลับไปโรงแรมนะคะเพื่อไปอาบน้ำแร่นะคะแล้วก็ลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เช้ามืดนะคะเราจะได้ไปขึ้นบอลลูนดูวิวกันหรือเปล่านะคะ ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวกันต่อค่ะ